สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาทำเมนูยำตะไคร้กุ้งสดใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับ ซึ่งเป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์ที่เราทำเอง ถ้าส่วนขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับ เริ่มจาก หั่นตะไคร้ก่อนเลยนะครับ เมื่อหั่นตะไคร้เสร็จแล้วเราก็จะมาหั่นพริกสดต่อเลยนะครับ ครับเมื่อเราหั่นพริกสดเสร็จแล้วก็หั่นกระเทียมต่อเลยนะครับ ครับหลังจากหั่นกระเทียมเสร็จแล้วเราก็มาหั่นหอมแดงต่อเลยนะครับ หั่นหอมแดงเสร็จแล้วก็ต่อด้วยต้นหอมผักชีนะครับ ครับเมื่อหั่นส่วนผสมเสร็จแล้วเราก็จะมาปรุงกันเลยนะครับ ครับก็เริ่มด้วยน้ำตาลปี๊บ1ช้อน น้ำปลา6ช้อน เทลงไป จากนั้นก็จะคนให้น้ำตาลละลายก่อนนะครับ เมื่อน้ำตาลละลายดีแล้วเราก็จะใส่น้ำมะนาวไปอีก6ช้อนโต๊ะนะครับ ครับเมื่อเราคนเข้ากันดีแล้วเราก็จะใส่กุ้งนะครับ ตามด้วยเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับ ตามด้วยส่วนผสมที่เราหั่นไว้นะครับ จากนั้นเราก็จะมาคนให้เข้ากัน ครับนี่ก็เป็นเมนูยำตะไคร้กุ้งสดใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์ซึ่งเป็น เมนูง่ายๆสามารถทำเองได้นะครับ ซึ่งจะทำเป็น อาหารหรือจะทานเป็นกับแกล้มก็ได้นะครับส่วนท่านไหนที่ยังไม่มีเม็ดมะม่วงหิมพานต์ก็สั่งได้ที่เม็ดมะม่วงหิมพานต์ลุงจักรคนตาบอดได้เลยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ